ร้องไห้กันครึ่งทีมพรพรรณทำแบบนี้กับเพื่อนร่วมทีมหลังคว้าชัยนัดแรกของซีซันกลายเป็นโมเมนต์ที่เรียกรอยยิ้มปนคราบน้ำตาไปเลยสำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์มือเซตทีมชาติไทยกับเพื่อนร่วมทีม ไอ บี เค อันโทส ศึกวอลเลย์บอลหญิงโคโวลีกเกาหลีใต้เมื่อล่าสุดหลังเกมที่ ไอ บี เค อันโทส ปลดล็อกคว้าชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลเหนือ เอ็กซ์เพรสเวย์ ไฮพาสไปแบบสุดมัน สามต่อสอง เซต ชนิดที่ต้องปรบมือให้กับความใจสู้ของฝ่ายแรกที่ไม่ยอมแพ้แม้จะตกไปรองไปก่อนถึงสองเซตนั่นเอง อินสตาแกรม ไอ บี เค อันทอส ก็ไม่พลาดอัปเดตช็อตน่ารักซึ้งๆหลังการแข่งขันที่มีพรพรรณนั่งคลายกล้ามเนื้อกับเพื่อนๆก่อนจะแสดงความเป็นผู้นำด้วยการพูดเป็นภาษาไทยและภาษาเกาหลีปลอบชเวจองมินบล็อกกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังร้องไห้ด้วยความอัดอั้นว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรรวมไปถึงคนอื่นอีกหลายคนที่หลั่งน้ำตากับชัยชนะสุดบีบหัวใจนัดนี้ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ